สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับที่เชลซีมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องกับเรอัลมาดริดครับ จะลงสนามกันในเช้าวันพุธครับ เวลา หกโมงเช้านะครับ โดยที่การถ่ายทอดสดเนี่ยจะถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี Sport เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดในเกมอุ่นเครื่องของเชลซีนะฮะรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงความพร้อมของทั้งสองทีม line up ที่คาดครับ เดี๋ยวไปดูว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับพิงค์เลมอนโซดากระป๋องสีชมพูนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆนะฮะ โดยเฉพาะการแจกเสื้อฟุตบอล แล้วก็กิจกรรม meeting ที่จะเกิดขึ้นในเกมนัดแรกของ Premier League ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะเพจของสิงห์ World of Football นะครับอ่ะก็ไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยฮะ ฝั่งเชลซีเนี่ยอุ่นเครื่องนัดล่าสุดแพ้แมนซิตี้มานะครับ โอ้โหเตะกันตีสี่ครึ่งนะฮะ นอกจากตื่นมาทรมานแล้วเจอผลการแข่งขันที่ทรมานเข้าไปอีก ไปดูสภาพความพร้อมมาหน่อยฮะ ฝั่งของเชลซีก่อนแล้วกันนะฮะ คู่หูสองนักเตะจากโคปาอเมริกาก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสกับมอยเซส ไกเซโดเนี่ย เอ่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีสัมภาษณ์ไกเซโดนะครับ แล้วก็เอนโซ มาเรสกา มาเรสกาบอกว่าใช้มอยเซส ไกเซโดลงเล่นเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีในเกมกับแมนซิตี้อาจจะด้วยความพร้อมเรื่องของสภาพร่างกาย เพราะว่าเขาลงซ้อมแค่ session เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไกเซโดก็แทบจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในช่วงเรียกความฟิต ตัวไกเซโดเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องปัญหาของสนามครับที่ไม่มันค่อนข้างแห้งนะครับ ไม่เหมือนสนามในยุโรปนะฮะจะมีผลเหมือนกัน โดยที่เอนโซกับไกเซโดสภาพก็ผมเชื่อว่าได้ลงเล่นแน่แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็ได้เล่นแค่ สี่สิบห้า นาทีอะไรแบบนั้น ส่วนโคพาเมอร์ มาร์คูคูเรยา คอนอร์กาลาเกอร์นะฮะก็ยังอยู่ในช่วงของการพักร้อนนะครับ ก็ นักเตะหลายคนถามว่า สาม คนนี้จะได้เล่นเมื่อไหร่ ก็ไม่ได้เดินทางมาที่อเมริกานะครับ เดี๋ยวเชลซีมีโปรแกรมเล่นกับอินเตอร์มิลานด้วยที่เดอะบริดจ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็น สาม นักเตะเนี้ยในเกมอุ่นเครื่องกับอินเตอร์มิลาน แต่ว่ากาลาเกอร์เนี่ยอาจจะได้ย้ายออกไปก่อนนะครับ อาจจะไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ขณะเดียวกันนิโคลัสแจ็กสันนะฮะบทสัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็เพิ่งจะลงซ้อมกับพื้นหญ้าได้ แล้วก็น่าจะยังลงเล่นไม่ได้ครับ เพิ่งซ้อมไม่กี่ session เท่านั้นเอง แล้วก็สภาพร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมไปถึงอักเซลดิซาซี่ที่เจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่า เริ่มกลับมาลงฝึกซ้อมแล้วแต่ว่าร่างกายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาบอกว่าพอมีอาการบาดเจ็บเนี่ยสภาพร่างกายการเรียกฟิตต้องใช้เวลาหน่อยเพราะฉะนั้นสองคนนี้ผมเชื่อว่าจะยังไม่ได้เล่นแน่นอนนั่นแสดงว่าแนวรุกก็จะมีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกับมาร์กิวนะที่น่าจะได้ลงสนามขณะที่เบนชิลเวลโฟฟาน่าบาเดชิลมาดูเอเก้ก็อาจจะได้สลับลงเล่นฟิลิปยอร์เอนเซนที่ไม่ได้เล่นในเกมนัดล่าสุดผมว่าเกมนี้มีโอกาสสตาร์ทลงเป็นตัวจริงเพราะว่าเกมกับแมนซิตี้อ่ะโรเบิร์ตซานเชสเล่นเก้าสิบนาทีผมว่ายอร์เอนเซนได้เล่นตัวจริงแน่นะครับอ่ะก็ line up ที่คาดครับของทางฝั่งเชลซีครับ ประตูเป็น ทางด้านฟิลิปยอร์เกนเซนนะฮะเกมรับริชเจมทางขวาซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นเบนชิเวลและเซนเตอร์ใช้บาเดชิลกับโควิลนะครับก็หนักแน่ถ้าเป็นคู่นี้นะฮะผมเชื่อว่าโฟฟาน่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอาจจะได้สตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองคือหรืออาจจะโฟฟาน่าลงเล่นสี่สิบห้านาทีแรกอะไรแบบนี้โควิลจะได้เล่นนานหน่อยนะฮะกลางเนี่ยดูสบิรีฮอลนะฮะ เอ่อเอนโซฟ r นันเดสนะครับแล้วก็แนวรุกสามคนมาดูเอเก้เอ็นคุนคูสเตอร์ลิงแล้วก็มาร์กิลมีโอกาสออกแบบนี้มากที่สุดนะฮะโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยผมว่ามาร์กิลน่าจะได้มีนาทีในการลงเล่นมากขึ้นหลังจากเกมกับแมนซิตี้โอกาสในการลงสนามไม่ได้เยอะมากส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดครับไปดูกันหน่อยสภาพทีม นะฮะก็อาจจะได้เห็นแนวรุกบราซิลเต็มข้อแน่นอนครับวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกแล้วก็เอนดริกนะฮะเพราะว่าเอนดริกนี่ได้เล่นในเกมกับเอซีมิลานผมบรรยายอยู่ในเกมนั้นเนี่ย เหมือนเป็นเกมเรียกความฟิตมากกว่าแต่ว่าสามผู้เล่นบราซิลได้ลงแน่นอนฮะมีโอกาสลงสูงมากๆเฟเดบอเบเด้ครับยังไม่ได้กลับมาจากช่วงเบรกโคปาอเมริกานะครับแต่อย่างที่บอกครับวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกกลับมาแล้วนะที่เหลือเนี่ยมีเพียงดาบิดอาราบ้าที่เจ็บ เอ ซี แอล ยังเจ็บพักยาวอยู่ติโบกูตัวก็น่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับก็ line up ที่คาดมาดริดเนี่ยประตูเป็นกูตัวครับแบ็คขวาลูคัสวัตเกสครับแบ็คซ้ายฟรานกาเซียผมว่าซ้ายขวามาดริดไม่น่าเปลี่ยนฟรานกาเซียเนี่ยเขาพยายามจะดันตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วก็ได้เล่นด้วยเซนเตอร์น่าจะเป็นมิลิเตากับรูดิเกอร์ครับ ที่เหลือเนี่ยมีเจ้าหนูมาตินนี่ก็ได้รับโอกาสเยอะมาตินเซบายอสเนี่ยได้เล่นแน่แล้วก็อาดากูแลน่าจะเป็นแบบนี้แนวรุกโรดิโกเอนดริกแล้วก็วินิซุสจูเนียร์ที่เหลือเนี่ย วันนั้นที่ผมบรรยายเกมมาดริดเนี่ยอันเชลติจะใส่ชุดประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็สักพักครึ่งหลังเนี่ยอาจจะมีดาวรุ่งโอ้หลายคนเลยฮะไอ้เจ้าหนูอะไรนะโจนมาติเนสที่เป็นนิวรามอสที่มีข่าวกับเชลซีอะไรเงี้ยคือ ชุดใหญ่อะเรอัลมาดริดมาแน่สี่สิบห้านาทีอะนะครับแต่ว่าจะมีพวกเซบายอสจะมีเจ้าหนูมาตินเนี่ยได้เล่นแล้วก็ลูคัสบาสเกตขวาฟรานกาเซียซ้ายที่เหลือเนี่ยผมว่าจัดเต็มผมว่า ในสี่สิบห้านาทีแรกอะตีไว้เลยฮะ ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นชุดใหญ่แม้กระทั่งลูก้าโมดริชก็มีโอกาสจะสตาร์ทได้เล่นนะครับแต่ว่าพอ สี่สิบห้า นาทีหลังอ่ะเขาจะพยายามเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นแบบแทบที่เราจะไม่รู้จักเลยอ่ะแทบจะเป็นเรอัลมาดริดคาสติยาชุดสำรองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราโดนมาดริดยิงเนี่ยจะโดนครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยเรามีโอกาสทำได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมว่ามีโอกาส สูสีครับออกเสมอสูงมากทำไมผมมองแบบนั้นครับเพราะว่าผมบรรยายเกมนัดล่าสุดอะที่เรอัลมาดริดเจอเอซีมิลานเนี่ยเกมนั้นเนี่ยมาดริดพอเป็นชุดแรกเนี่ยโอ้โหพวกเขาเล่นดีครับลูก้าโมดริชลูคัสวัตเกสเอ่อเดนิสเซบายอสเซบายอสก็เล่นดีนะครับ เอ่อโรดิโกวินิซิอุสนัดนั้นไม่ได้เล่นแต่ว่าจะมาเล่นในเกมนี้ก็จะเป็นเกมเรียกความฟิตแต่ผมว่าชุดใหญ่พวกรูดิเกอร์มิลิเตาเนี่ยสี่สิบห้านาทีแรกผมว่าเขาจัดเต็มแน่นอนแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมว่าจะเป็นช่วงของเชลซีตรงที่ นักเตะเรอัลมาดริดหลายคนนะครับที่ขึ้นมาอย่างคาสติยาเนี่ยอายุสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยมันไม่แปลกถ้าเชลซีจะขยโยกเพราะถึงแม้ว่าเชลซีจะเป็นตัวสำรองเนี่ยผมก็เชื่อว่าเป็นสำรองในเกรดที่ เอ่อไม่ใช่ดาวรุ่งซะทีเดียวนะครับอาจจะมีพวกอูโกชุกูนะฮะอ่ะมาร์กิวอาจจะสลับเปลี่ยนกันอาจจะเป็นโบรย่าหรือเป็นอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นสำรองที่ไม่ใช่ดาวรุ่งเพราะฉะนั้นผมว่าคู่นี้คาดเดาผลการแข่งขันได้ยากครึ่งแรกอ่ะถ้ามาดริดใส่เต็มเนี่ยผมว่าเชลซีเหนื่อยแน่นอนนะฮะเหนื่อยแน่นอนแล้วก็ถ้าวัดผลจากครึ่งแรกเนี่ยผมว่าเชลซีจะโดนก่อนด้วยซ้ำแต่พอมาเปลี่ยนเป็นตัวสำรองครึ่งหลังที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยผมว่าเชลซีจะจะบดเข้าใส่เรอัลมาดริดได้เพราะว่ามาตรฐานของทีม ตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยวันนั้นที่ผมเห็นอยู่ในเกมกับมิลานอ่ะห่างกันพอสมควรนะแต่ว่ามันเป็นเกมเกมที่ไม่ได้วัดผลอะไรมากมายนะครับผมไม่อยากให้แฟนเชลซีไปซีเรียสถึงแม้ว่าจบการแข่งขันจะชนะเรอัลมาดริดได้อย่างที่ผมบอกครับครึ่งหลังอ่ะเขาเด็กทั้งชุดเลยผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องเรียกความฟิตสำหรับนักเตะหลายๆคนนะฮะอ่ะได้ดูฟอร์มมาร์กิลกับเอ็นคุนคูนะครับแล้วก็อย่างน้อย เราได้เห็นว่าแผนหลังสามของมาเรสกาในสองเกมแรกมันไม่ work แล้วก็เขาก็กลับมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง อยากเห็นริสเจมกับชิเวลชิเวลเล่นด้วยกันเนี่ยว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคู่นี้โอกาสออกเสมอสูงนะครับแล้วก็ถ้ามาดริดจัดชุดเล็กลงมาแบบเต็มข้อเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังโอกาสเชลซีชนะยังมีเลยผมมองว่างานนี้เชลซีไม่แพ้นะมาดริดจากการที่มาดริด rotation ผู้เล่นในช่วงครึ่งหลังครับผมว่าโอกาสออกเสมอมีน่าจะจบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือไม่ก็สองประตูต่อสองแต่คิดว่ามีโอกาสจะยิงกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอ่อเรอัลมาดริดก็เปลี่ยนผู้เล่นเยอะส่วนเชลซีเนี่ยเกมรับก็ยังดูแบบลุ่มๆดอนๆนะฮะยิ่งบาดิชิลเนี่ยที่ถ้าเจอกับวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยน้ำตาไหลรินแน่ๆนะครับอ่ะเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับคิดว่าเชลซีจะเอาชนะเรอัลมาดริดได้ไหมหรือว่า เรอัลมาดริดในชุดใหญ่จะบดใส่เชลซีตั้งแต่ครึ่งแรกอาจจะโดนยิงห่างตั้งแต่ครึ่งแรกหรือเปล่าหรือว่าปัญหาเรื่องการบิวอัพของเราเนี่ยนะที่เจอกับแมนซิตี้จะได้รับการแก้ไขหรือยังเพราะถ้าเล่นแบบนั้นนะมาดริดเจอวินิซิอุสนี่แย่แน่นะฮะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรา เจอกันอีกทีนะฮะก็พักครึ่งของเกมรวมถึงหลังเกมกับเรอัลมาดริดนะครับเอาฝากด้วยนะน้องๆเต้ต้องบรรยายเกมนี้นะครับใน บี จี Sport ย้ำนะฮะ บี จี Sport หกโมงนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ